มาคุยกันหน่อย ยิ่งถ้าผู้หญิงพูดคำนี้กับผู้ชายนะคะ เขาก็จะยิ่งดึงตัวเองอะออกห่างไปมากกว่าเดิม อันนี้คือสรุปคร่าวๆให้เข้าใจอีกรอบนึงนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูสามารถดูได้ EP แรกนะคะ อันนี้เป็น EP 2 เนาะ คือผู้ชายเนี่ยเปรียบเสมือนหนังยางนะคะ เวลาเขาแบบรักผู้หญิง อันนี้คือผู้หญิงเนาะเขาก็จะยืดตัวเองออกไปนะคะ เมื่อสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็ต้องการที่จะสื่อสารกับตัวเอง การที่จะได้อยู่กับตัวเองเนาะเขาก็จะหดกลับไปเพื่อไปชาร์จ energy ต่างๆ การที่เขาหดกลับไปนะคะ หรือว่าเขาออกห่างจากเราไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยหมดรักเราหรือว่าเขาเปลี่ยนใจหรือเขาโกรธเราหรือทำอะไรผิดเนาะไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ แล้วในส่วนของ part นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเจาะลึกว่าทำยังไงล่ะถึงจะได้คุยกับเขาได้สื่อสารกับผู้ชาย แล้วทำยังไงผู้ชายถึงจะเข้าใจตัวเองนะคะ เรายกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะว่าถ้าสมมติผู้ชายกำลังจะดึงตัวเองออกห่างเนาะเพราะว่าเขาจะเกิดโดยสัญชาตญาณแล้วก็ธรรมชาติของเขา ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายกำลังจะดึงออกห่างปุ๊บอะแล้วเราไปบอกเขาว่าแบบมาคุยกันหน่อยสิเขายิ่งจะแบบโอเค ฉันไม่ได้พร้อมที่จะคุยฉันแบบตีตัวออกห่างไปเลยหรือว่าปิดกั้นมากกว่าเดิม ซึ่งทำแบบนั้นอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันคือการตีความหมายผิดๆเนาะใครที่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ คือส่วนใหญ่เราก็จะเห็นในซีรีส์ปะที่แบบว่าหรือว่าตัวฉันเองวะบางครั้งที่แบบว่าเออเธอเป็นไรอะมาคุยกันหน่อยซิแบบทั้งที่แบบเขายังไม่ได้สะดวกจะคุยแล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่เขาเป็นตัวของเขาเองแต่เราอะเฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดพลาด get ปะก็จะโทษตัวเองหรือว่าไม่ก็โทษเขาไม่ก็โทษสถานการณ์ว่าเฮ้ยฉันทำนู่นทำนี่ผิดหรือเปล่าเอาแล้วอย่างนี้จะสื่อสารยังไงล่ะจะคุยยังไงล่ะอ่ะในหนังสือเล่มนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะคะคือ how to จะเริ่มคุยละ ใส่ energy boost ตัวเองอ่ะนะคะ ลืมบอกว่าข้อมูลนะคะที่เราพูดนะคะ แล้วก็สรุปเนี่ยมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ Men are from Mars Women are from Venus นะคะ หนังสือเล่มนี้สนุกมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้อ่าน แล้วก็อยากให้สำนักพิมพ์ของไทยเนี่ยพิมพ์แปลไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าถึง เราไม่รู้หรอกนะว่าหนังสือเล่มนี้มันจะมีความแบบ bias ขนาดไหน เพราะว่ามันไม่ได้มีงานวิจัยอะไร หรือว่ามีก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ได้ไปศึกษาหรือว่าความผู้ชายเป็นใหญ่ผู้หญิงเป็นใหญ่หรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านอะเราเอาอีโก้เราพยายามเอาอีโก้ของเราลง เพราะว่าเวลาบางครั้งเราอ่านเราก็จะเกาหัวแบบอะไรของแม่งวะ <laughs> อย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็จะเป็นเหมือนกันว่าโอ้โห ไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้าใจยากไอ้ผู้ชายเนี่ยเข้าใจยากอันนี้อีโก้ละเออมันรู้สึกแบบทำไมผู้ชายเข้าใจยากจังวะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเรานะเออนะคะขนาดเราเป็น trans เนาะคือเราเป็นผู้ชายมาก่อนแล้วก็มาเป็นผู้หญิงเราก็เลยรู้สึกนิสัยเหมือนผู้หญิง หรือว่าบางครั้งเราก็มีความนิสัยผู้ชายเหมือนกันอ่ะโอเค ท้ายทั้งหมดแล้วนะคะ เวลาเราทำคลิปเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลแบบสรุปมาเนาะมันก็อาจจะมีการตกหล่นตรงไหนไปบ้างหรือว่าเพิ่มแบบอรรถรสไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอยากได้แบบข้อมูลเต็มๆหรือว่าอยากสนุกสนุกก็แนะนำว่าไปซื้อมาอ่านนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยสนุกแก มาถึงนะคะ เข้าเรื่องกันบ้างคือ how to จะคุยแล้วแล้วเราจะคุยตอนไหนล่ะ ถ้าสมมติผู้ชายจะดึงตัวออกห่างนะคะเราจะคุยตอนไหนแบบเวลาไหนถึงจะโอเค เวลาที่จะคุยกับผู้ชายนะคะ คือเวลาที่เขากลับมาค่ะ คือตอนที่เขาแบบดึงตัวออกห่างหรือว่าตีจะเรียกว่าตีตัวออกห่างมันดูแบบ ยังไงไม่รู้เนาะ คือถ้าสมมติผู้ชายดึงตัวออกห่างอะปล่อยเขาไปนะคะ คือเราไม่ต้องไปแบบไปไล่ล่าเขาไม่ต้องไปพยายามเขาไม่ต้องไปซักเขาเรียกอะไรสอบปากคำเขาอะปล่อยเขาแล้วก็สนับสนุนนะคะ คือปล่อยไปเลยว่าทำเหมือนกับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาก็จะกลับมาเองหลังจากที่เขา boost energy เสร็จเขาชาร์จ energy ตัวเองเสร็จนะคะ เขาจะกลับมา อันนี้เราเป็นเวลาทองที่เราจะได้ความใกล้ชิดเนาะ คือผู้ชายเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะพร้อมแล้วว่าพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะใกล้ชิดแล้ว ปัญหาคืออะไรคะ ปัญหาคือผู้หญิง คือส่วนใหญ่อะพอผู้ชายแบบดึงตัวออกไปหาปุ๊บผู้หญิงก็จะรู้สึกช็อกนะคะช็อกน้ำนิดนึงก็จะรู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดไปแล้วฉันต้องเข้าตรงไหน ฉันต้องพูดเลยเหรอต้องทำยังไงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเหตุผลประมาณ 3 ประการ คือหนึ่งเลยผู้หญิงก็จะกลัว ผู้หญิงจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ต้องการฉันแล้วเขาไม่สนใจฉันแล้วเขาไม่อยากฟังฉัน อันนี้ประการแรกนะ ส่วนประการที่2นะคะก็คือผู้หญิงอาจจะกลัวว่าผู้ชายจะอารมณ์เสียกับเธอหรือเปล่า ถ้าเราพูดความในใจหรือแบบ open up กันคุยกันนะคะ เขาจะรอให้ผู้ชายอ่ะเปิดบทสนทนาก่อน เกี่ยวกับความรู้สึกของเขา พอยิ่งรอเขาก็ยิ่งไม่พูด แล้วเราก็จะยิ่งอารมณ์หงุดหงิดและก็อารมณ์เสีย ลองนึกภาพนะ คือเรารอให้เขาพูดก่อน เพราะว่าเราคิดว่ามันคือปัญหา แต่ผู้ชายเขาไม่ได้คิดแบบนั้น ผู้ชายก็จะคิดว่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร มันเป็นธรรมชาติบางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เออบางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้น แต่ผู้หญิงก็จะแบบมึงก็พูดสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออผู้ชายก็แบบแล้วกูจะพูดอะไรล่ะ กูปกติดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นประการที่2เนาะ ส่วนประการที่3นะคะ คือผู้หญิงเนี่ยหลังจากที่ผู้ชายดึงตัวออกห่างไปปุ๊บนะคะ กลับมาปุ๊บผู้หญิงก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะพูด แต่ว่าก็รู้สึกไม่กล้าที่จะพูดอะไรต่างๆเนาะ เขาบอกว่าแทนที่ผู้หญิงอ่ะจะพูดเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะ ผู้หญิงจะทำความผิดพลาดคือเป็นการตั้งคำถามกับผู้ชายนะคะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับความรู้สึกหรือความคิดของเขา พอผู้ชายไม่พูด ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากสนทนากับฉันนะเขาไม่อยากพูดกับฉันนะแล้วมันก็ทำให้ผู้หญิงหงุดหงิด แล้วก็อาจจะเกิดการทะเลาะกัน ลองดูว่าคู่ไหนทะเลาะกันจากสาเหตุนี้มานะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกเรานะ บางคนก็จะอุ๊ยเอาแล้วจะทำยังไงนะ มันมีวิธีทางนะคะ วิธีจะทำยังไงให้ผู้ชายพูดในที่นี้อาจจะเป็น open up เนาะ เพราะว่าเขาใช้คำว่าพูดคุยนั่นแหละนะคะ ก็คือ open up ต่างๆ ว่าก็คือให้เราเริ่มเป็นคนที่จะเปิดประโยคก่อน อย่างเช่น ถ้าสมมติผู้ชายกลับมาก็เล่าให้เขาฟังก่อน ไม่ต้องไปซักถามเขา คือเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยมาจากดาวอังคาร คือดาวอังคารเนี่ยเวลาเขาพูดคุยเขาจะแบบตอบด้วยเหตุผล แต่จะต่างกับวีนัส ซึ่งผู้หญิงมาจากวีนัส ผู้หญิงจะคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ของฉันเป็นยังไง อันนี้เขายกตัวอย่างหลายเคสเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเคสที่เห็นตัวอย่างคือ ไม่รู้ว่าแฟนที่บ้านใครเป็นบ้าง เวลาเราผู้หญิงถามก็จะแบบโอเควันนี้ของคุณเป็นไง ก็โอเคสบายดี แล้วผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าทำไมต้องถามคำตอบคำด้วยวะ เออถ้าบอกไม่ได้หรอนู่นนี่ผู้หญิงก็จะรู้สึกหงุดหงิดว่าผู้ชายไม่อยากจะคุยอะไม่ enjoy กับการคุยกับเราเพราะว่าถามคำตอบคำคือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะหรือว่าบางวันเขาก็แบบเออเต็มใจที่จะเล่าให้เราฟังก็มีเหมือนกันนะคะแต่ให้ปรับเปลี่ยนใหม่อะลื้อกันนะให้ปรับเปลี่ยนใหม่ว่าไม่ต้องไปแบบถามว่าแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างให้เริ่มจากการแชร์ของเราก่อนเขาบอกว่าการที่เรา จะฝึกให้ผู้ชายอะพูดอะเราต้องเริ่มจากการแชร์เขาก่อน ให้เขาเห็นข้อดีว่าการพูดคุยเนี่ยมันมีข้อดีนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราต้องไม่พยายามเปลี่ยนให้เขาเป็นผู้หญิง คือผู้หญิงหลาย ๆ คนอาจจะแบบอยากเปลี่ยนผู้ชายให้มาเป็นผู้หญิง ไม่ เราต้องเข้าใจว่าเขาคือผู้ชายเนาะเขามาจากดาวอังคารในหนังสือเล่มนี้เขียนไว้นะฉันไม่ได้ออกตัวแทนนะแล้วฉันก็ไม่ได้มานั่งแบบมาสอนผู้หญิงว่าแบบมึงต้องเข้าใจผู้ชายบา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 นู่นนี่นั่นเพราะว่านี่ก็แบบเออก็อยู่ฝ่ายผู้หญิงแหละ <laughs> อ่ะแต่อันนี้คือเราสรุปมาจากหนังสือ ถ้าจะเกลียดฉันอย่าเกลียดนะไปเกลียดหนังสือนะคะ ให้เราเริ่มบทสนทนาก่อน อย่างเช่น ก็เราว่าวันนี้ของเราเป็นยังไง คือถ้าสมมติเขาตั้งใจฟังก็ appreciate หรือขอบคุณเขา หรือถ้าแบบแฟนบ้านใครที่ไม่เคยที่จะฟังเราเลย ไม่ตั้งใจฟังอะเราสามารถแบบ please ได้นะแบบว่าเออแบบช่วยฟังฉันหน่อยนะ วันนี้ฉันเหนื่อยจากที่ทำงานมาจังเลย ฉันอยากเล่าตรงนี้ให้ฟัง พอเขาฟังได้ประโยค2ประโยคสมมติเราเล่าไปว่าเออวันนี้เราทำอะไรสักประมาณ1-2นาทีประมาณ2-3ประโยคแล้วเรา appreciate เราต้องขอบคุณนะเออขอบคุณนะ darling ขอบคุณนะที่รักนู่นนี่นั่นที่แบบตั้งใจฟังเรา แล้วผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าการฟังของเขาอะมีประโยชน์ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ขอบคุณอะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะฟังไปทำไม เพราะว่าฟังไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร get ไหมคือเราต้องพยายามแสดงความว่าการฟังของคุณเนี่ย มันมีประโยชน์กับฉันนะ มันช่วยฉัน และเนี่ยแหละค่ะ มันคือการฝึกให้ผู้ชายพูด บางคนอาจจะแบบว่าไม่เห็นจะเห็นผลเลย คืออาจจะต้องรอนิดนึง หรืออาจจะแบบก็เล่าของเราไป โดยที่เราต้องคิดแล้วเซตใน mindset เลยนะว่าการที่เราเล่าประสบการณ์ในแต่ละวันของเราไปเนี่ย ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องตอบเหมือนที่เราต้องการ คือไม่ต้องไปคาดหวังว่าแฟนเธอจะตอบอะไรเนี่ยก็เล่าเสร็จ พอเขาฟังก็ขอบคุณที่เขาฟัง blah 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 แล้วถ้าเขาจะเล่ากลับมา ให้เขารู้สึกว่าการคุยกันการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย การแชร์ความคิดกันเนี่ย มันมีข้อดีนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือไม่เคยไง ผู้ชายไม่เคยสนทนาแบบนี้ เขาก็จะรู้สึกว่าทำไม่เป็น เราก็ทำให้เขาเห็นก่อนว่าการคุยกันอ่ะมันมีประโยชน์นะ ใครลองเอาทฤษฎีนี้ไปปรับนะคะ แล้วมาบอกด้วยว่าเห็นผลไหม เราชอบคำนี้มากเลยนะคะ ในขณะที่ผู้ชายเรียนรู้ที่จะฟังคนที่เขาห่วงใยและได้รับการชื่นชมในการพูดคุยนะคะ เขาก็จะค่อยๆเปิดใจแล้วก็แบ่งปันมากขึ้น ลองเอาไปทำตามดูนะ ดีไม่ดียังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันหนังสือเขาแนะนำมานะคะ มาถึงหัวข้อนี้นะคะ เมื่อผู้ชายไม่ดึงตัวออกห่างเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมที่แบบผู้ชายจะไม่ดึงตัวเองออกห่างหรือไม่ตีตัวออกห่างนะคะ อันนี้เขายกเคสมาเป็นลิซ่ากับจิมเนาะ ก็คือเขาบอกว่าแต่งงานกันมา2 ปี แล้วพวกเขาก็ทำทุกอย่างด้วยกันไม่เคยแยกจากกันเลยนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ จิมเนี่ยเป็นฝ่ายชายเนาะก็คือเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆเฉยชาอารมณ์ไม่ดีและมีอารมณ์แปรปรวน แล้วเขาก็บอกว่าลิซ่าเขาดูไม่สนุกอีกต่อไปอ่ะจิมไม่สนุกเลยเพราะว่าลิซ่าเนี่ยพยายามหาทุกวิถีทางที่ทำให้เขาสดชื่น แต่ก็ไม่ได้ผลนะคะ อยากทำสิ่งสนุกๆด้วยกันไปร้านอาหารช้อปปิ้งเที่ยวไปดูละครงานปาร์ตี้เต้นรำโอ้เยอะจริงๆนะแต่ จิมก็ไม่ทำคือลิซ่าก็รู้สึกว่าฉันพยายามรักเขานะ แต่ลิซ่าเองอ่ะก็โกรธเพราะเขาเคยมีเสน่ห์และโรแมนติกมากเนาะแต่ตอนเนี้ย เหมือนลิซ่าอยู่กับทาก <laughs> เขียนซะเหี้ยมากโอเคขอโทษค่ะแล้วลิซ่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่าแบบเขาก็ไม่ยอมปรับปรุงตัว อันเนี้ยเขาบอกไว้ว่าหลังจากที่ลิซ่ามางานสัมมนาของคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เนาะลิซ่าก็ได้เรียนรู้ทฤษฎีแบบผู้ชายคือแบบหนังยางเนี่ยเมื่อผู้ชายใกล้ชิดมากเกินไปแล้วไม่ดึงตัวออกห่างเนี่ยปัญหาที่ตามมานะคะจะเป็นอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดเฉื่อยชานะคะคือจริงๆแล้วจิมมี่อ่ะจิมนะคะเรียกจิมเขาชื่อจิมหรือจิมมี่นะเขารู้สึกว่าเขาก็ควรที่จะแบ่งปันทุกอย่างกับภรรยามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่จิมกับลิซ่าเข้าใจไม่ตรงกันนะคะคือเหตุการณ์นี้เหมือนลิซ่าไปช้อปปิ้งก็คือเหมือนไปซื้อของเข้าบ้านแหละนะคะแล้วก็ไม่ได้ชวนจิมแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นนะจิมก็รู้สึกจิมไม่ได้พูดหรือโกรธกันรู้สึกว่าจิมเหมือนอารมณ์เสียอะไรเงี้ยลิซ่าก็นึกว่าเฮ้ยจิมอาจจะอารมณ์เสียเพราะว่าลิซ่าไม่ได้ชวนจิมไปข้างนอกไปช้อปปิ้งด้วยกันไปซื้อของด้วยกันแต่พอมานั่งคุยกันปุ๊บนะคะจริงๆแล้วอะจิมไม่ได้อารมณ์เสียเพราะลิซ่าไม่ชวนแต่จิมอารมณ์เสียเครียดกับงานเครียดกับเงินลงทุนของเขาแล้วมันทำให้กลับกลายเป็นว่าลิซ่าเองอะก็รู้สึกไม่เป็นอิสระเหมือนกันหลังจากที่ลิซ่าได้ไปสัมมนาอันนี้เนาะลิซ่าก็เริ่มจะแบบอ่ะดูแลตัวเองมากขึ้นไปทำนู่นไปทำนี่ไปกิจกรรมต่างๆนะคะเพราะว่าเข้าใจแล้วแหละว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโหลากแฟนไปทำทุกอันทุกๆอย่างเนาะอ่ะหัวข้อนี้เราขออนุญาตเสริมจาก How to Not Die Alone จะเป็นหนังสือที่เราบอกเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นหลุมพรางอันนึงนะคะที่คู่รักใหม่หรือหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าแฟนเราต้องทำกิจกรรมไปกับเราทุกๆอันไปนู่นไปนี่ด้วยกันไม่แล้วมันก็ไม่ผิดด้วยนะที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนเราจะไปคนเดียวเราจะแบบทำนู่นทำนี่คนเดียวเราสามารถทำได้แล้วก็ไม่ต้องไปรู้สึกโกรธถ้าแฟนไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราชอบแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระที่เราจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าเนาะที่บางครั้งอาจจะสูญเสียการเป็นตัวของตัวเองหรือรู้สึกสูญเสียอิสระที่จะเป็นตัวเองเพราะว่ากลัวว่าแฟนเราจะรู้สึกไม่โอเคหรือแบบไม่มีเพื่อนด้วยบอกคุณผู้หญิงทุกคนนะคะว่าสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่เรารักที่เราชอบได้นะคะเพราะว่าเขาบอกไว้อันนี้คือเราสรุปสั้นๆนะลิซ่าก็แบบว่าเริ่มดูแลตัวเองไปทำกิจกรรมกับเพื่อนแล้วก็ไปปาร์ตี้นู่นนี่นั่นเข้ามาพอหลังจากนั้นปุ๊บอะความสัมพันธ์มันดีขึ้นเว้ยจิมเขาก็รู้สึกได้ชาร์จ energy ตอนที่เขาอยู่คนเดียวอะไรต่างๆเนาะแล้วเขาก็รู้สึกดีใจเมื่อเวลาลิซ่ากลับมาบ้านอะไรเงี้ยคิดถึงมันเหมือนแบบพอห่างกันอะมันก็ทำให้ความคิดถึงมันคิดถึงกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็แนะนำนะคะใครที่มีปัญหาตรงนี้อยู่ลองทำตามแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะเราว่า2อย่างนี้นะคะที่ผู้หญิงทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะในเล่มนี้เขาอาจจะไม่เขียนแบบนี้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือการที่ผู้หญิงก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันก็คือ1การไล่ตามเขาเมื่อเขาดึงตัวออกห่าง2คือการลงโทษเขาที่ดึงตัวออกห่างยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะคะคือการไล่ตามผู้ชายอย่างเช่นผู้ชายเราดึงตัวออกห่างหรือแฟนเราดึงตัวออกห่างเนี่ยหนึ่งเลยทางกายภาพเราก็จะตามเขาไปห้องบ้างเขาจะเข้าห้องของเขาเพื่อที่จะแบบได้อยู่ใกล้เขาต่างๆนะคะข้อที่2คือทางอารมณ์นะคะทางอารมณ์ก็คือพอแบบผู้ชายดึงตัวออกห่างปุ๊บอะผู้หญิงก็จะแบบเป็นห่วงแหละอยากจะช่วยเป็นอะไรหรือเปล่าอยากช่วยผู้ชายดีขึ้นก็รู้สึกเสียใจกับเขาด้วยที่เขาเป็นแบบนั้นนะคะหรือว่าแบบประเคนความสนใจคำชม เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการมองอย่างอาลัยอาวรณ์เจ็บปวดเมื่อเขาแบบดึงตัวออกห่างไปนะคะแล้วก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยอ้อนวอนความใกล้ชิดนะคะ จากเขาต่างๆ แล้วเขาเองนะผู้ชายก็จะรู้สึกแบบเหมือนถูกควบคุมนะคะ ข้อที่ 3 คือทางจิตใจนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณว่าถ้าสมมติแบบผู้ชายดึงตัวออกห่างนะคะ ผู้หญิงก็จะแบบพยายามดึงเขากลับมาทางจิตใจ โดยการแบบตั้งคำถามที่ทำให้เขารู้สึกผิดโยนความผิดให้เลย จริงๆ ผิดไหมเราไม่รู้นะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ เช่น คุณทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร คุณเป็นอะไร หรือคุณไม่รู้ว่ามันทำให้ฉันเนี่ยเจ็บปวดแค่ไหนเมื่อคุณดึงตัวออกห่าง อันนี้เราว่าเป็นจริงๆนะ คือผู้หญิงจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อผู้ชายดึงตัวออกห่าง เก็ตไหมมันแบบว่าเอ้ากูก็รักกันมาดีๆ หรือมีแบบก็สนุกด้วยกันอยู่ดีๆ เอ้าผู้ชายดึงตัวออกห่างไปอะไรเงี้ย ผู้หญิงต้องเข้มแข็งนะคะ <laughs> ให้กำลังใจผู้หญิงต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เข้าใจให้ได้ว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ เป็นสัญชาตญาณของเขา หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่ผู้หญิงนะคะ ก็จะพยายามดึงเขากลับมาเนาะ ด้วยการที่แบบพยายามเอาอกเอาใจผู้ชายนะคะ ประนีประนอมผู้ชายมากจนเกินไปนะคะ หรือพยายามที่จะสมบูรณ์แบบเพื่อให้จะได้ไม่มีเหตุผลที่เขาจะดึงตัวออกห่าง แต่มันไม่ work นะ เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณ ต่อให้คุณสมบูรณ์แบบอะเขาก็จะเป็นแบบนั้น และผู้หญิงเองบางครั้งก็จะละทิ้งความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็จะพยายามอะพยายามที่จะเป็นในสิ่งที่แบบผู้ชายต้องการ แต่จริงๆเขาไม่ต้องการอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แนะนำว่าให้เรากลับมาที่ตัวเอง ตอนที่เขาจะดึงตัวออกไป อย่างที่ซาแมงเคยพูดมาตลอดว่า ถ้าผู้ชายดึงตัวเองออกไป ก็คือปล่อยเขาไม่ต้องไปไล่ล่านะคะเนาะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา เขาไปชาร์จ energy เฉยๆนะฮะ มาถึงการลงโทษบ้าง อันนี้เราว่าทุกคนเป็นนะ <laughs> หลังจากที่ผู้ชายดึงตัวออกห่างเนี่ย ผู้หญิงก็จะมีการลงโทษ ก็คือแบ่งเป็น3อย่างเหมือนกัน คือทางกายภาพ ทางอารมณ์ แล้วก็ทางจิตใจ ทางกายภาพนะคะ ก็คือผู้หญิงก็จะรู้สึกแบบเวลาผู้ชายกลับมาก็จะแบบปฏิเสธ ผลักไสไม่ต้องมาใกล้ฉัน <laughs> ไม่ต้อง อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ เขาบอกว่าถ้าผู้ชายถูกลงโทษอ่ะ ถูกลงโทษแบบนั้นอะที่แบบไม่ให้มีเซ็กด้วยอย่าแตะเนื้อต้องตัวฉันนะบ้าหรือทำของเนี่ย เขาอาจจะกลัวนะที่จะทำแบบนั้นอีกรอบหนึ่ง แล้วการที่เขาไม่ดึงตัวออกห่างก็จะทำให้เขารู้สึกแบบหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนตามที่เราบอกเนาะทำให้เขาสูญเสียสัญชาตญาณของเขานะคะ อันนี้ก็ลองสังเกตดูนะคะ เขาก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้ ข้อที่2คือทางอารมณ์ คือพอแบบผู้ชายกลับมาปุ๊บอะผู้หญิงก็จะแบบไม่มีความสุข มันก็จะตำหนินะคะตำหนิ แล้วก็ไม่ยกโทษให้ด้วย โกรธไง โกรธสิ อยู่ดีๆไปทำไม <laughs> ผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเขารู้สึกไม่สามารถเติมเต็มเธอได้ แล้วก็ยอมแพ้ มันอาจจะทำให้ต้องเลิกลา หรือว่าต้องจบความสัมพันธ์นะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เขาบอกไว้ว่า คือเมื่อเขากลับมาผู้หญิงก็จะแสดงความไม่พอใจของการผ่านคำพูดน้ำเสียง หรือการมองพูดด้วยท่าทางที่เจ็บปวด ข้อที่3นะคะ ก็คือทางจิตใจเนาะ ก็คือเมื่อผู้ชายกลับมานะ ผู้หญิงก็จะปฏิเสธที่จะเปิดใจหรือว่าแบ่งปันความรู้สึก เพราะอย่างที่บอกว่าผู้หญิงก็กลัวเหมือนกันใน topic แรกนะคะเนาะ หรือว่า บางครั้งผู้หญิงก็จะกลายเป็นแบบคนเย็นชาขุ่นเคือง รู้สึกไม่เปิดใจ แล้วก็แบบเป็น feel แบบฉันไม่ให้อภัย ฉันไม่ให้โอกาสเขา เหมือนเป็นวงจรอุบาทว์เหมือนกันนะ คือผู้ชายเองเขาถูกลงโทษอะเขาก็กลัวนะ กลัวที่จะสูญเสียความรักนะคะ แล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความรักของเธอนะ เมื่อผู้ชายต้องแบบดึงตัวออกห่างนะคะ มันอาจจะใช้คำแปลยากนิดนึงนะสมัยก็แปลจากภาษาอังกฤษมาอีกทีนึง ก็อาจจะแบบตกๆหล่นๆนิดนึง ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะกลายเป็นวงจรอุบาทอะคือยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบผู้ชายกลับมาแล้วอะผู้หญิงเองก็กลัวที่จะเปิดใจหรือบางครั้งอะก็รู้สึกแบบกูไม่ให้อภัยอะแล้วก็จะขุ่นเคืองเย็นชา ผู้ชายก็ไม่กล้าที่จะกลับไป boost energy ก็จะเป็นแบบอารมณ์แปรปรวนนู่นนี่นั่นไม่ทำอะไร ความรักมันก็เลยรู้สึกจืดชืดหม่นๆนะคะ เป็นวงจรแบบนี้ topic นี้แบบเข้มข้นเหมือนกันเนาะนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ topic สุดท้ายที่เขาพูดนะคะ คือผู้ชายและผู้หญิงที่ฉลาดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ คือเขาบอกไว้ว่าอันนี้สรุปแบบคร่าวๆจริงๆเลยนะคะ เขาบอกว่าผู้ชายโดยทั่วไปแล้วอ่ะจะไม่รู้ว่าการที่เขาดึงตัวออกห่างอย่างกระทันหันเนี่ย แล้วเขากลับมาปุ๊บเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างไรกับผู้หญิง ผู้ชายเขาก็จะไม่รู้ ถ้าไม่รู้คุณผู้ชายให้ไปดูหัวข้อก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยมีการเจ็บปวดนะคะ แล้วก็รู้สึก กลัว รู้สึกผิด รู้สึกโทษตัวเองเนาะ อันนี้สอนเลย <laughs> มาบอกให้นะคะ จะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากจะเสริมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าผู้ชายที่ฉลาดนะ จะใช้เวลาในการเริ่มสนทนาโดยถามผู้หญิงก่อนว่าเธอรู้สึกอย่างไร พอผู้ชายกลับมาสิ่งที่เราจะทำนะ คุณผู้ชายถามผู้หญิงก่อนเลย จะช่วยได้เยอะ สรุป <laughs> ด่ากันกว่าเดิม ก็ลองดูแล้วลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ ส่วนผู้หญิงที่ฉลาดเรียนรู้ที่จะไม่เรียกร้องให้ผู้ชายพูดนะ แต่ขอให้ผู้ชายเนี่ยตั้งใจฟังเธอจริงๆ เพราะว่าแรงกดดันต่างๆเนี่ยก็จะลดลง คือเราก็จะไม่กดดันผู้ชายเนาะ เปิดใจก่อนเลย แล้วเราก็แบ่งปันความรู้สึกอย่างที่ซาแมงเคยบอกนะคะ ก่อน topic ก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่ต้องเรียกร้องให้เขาแบบทำเช่นเดียวกับเรานะคะ แล้วสักพักนึงเดี๋ยวเขาก็จะแบบเปิดใจยอมรับฟังนะคะสำหรับ topic นี้นะคะ ก็แนะนำผู้หญิงว่าคือไม่โทษเขาเนาะไม่โทษคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณแล้วก็ไม่ต้องไปไล่ตามเขา แล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะคะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างนะคะ เป็นหนังสือที่แบบโหจริงจังมากอะทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนไม่งงนะคะ ขอให้ทุกคนไม่งง แล้วก็ขอให้คนตัดเราไม่งงด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง คือบางครั้งเขาก็จะพูดสลับกันไปพูดสลับกันมาเวลาเล่าเนาะหนังสืออะ แต่ก็ซาแมนก็พยายามแบบสรุปข้อมูลมาให้นะคะ ก็ฝากนะคะตรงนี้ด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากแบรนด์ลาซี่ของเราด้วยนะคะ มี product ตอนนี้นะก็จะมีโปรไบโอติกทิชชู่เปียกหญิงชายเจลล้างน้องนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเสริมด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็เจลหล่อลื่นมาด้วย สั่งซื้อที่ @LINE ลาซี่นะคะ หรือว่าปรึกษากับคุณหมอ @LINEMANUP ได้เลยค่ะ ฟรีนะคะ บ๊ายบายค่ะ